มันตำทีนึง
ใช่ไหม
ไม่เปรี้ยว
ฮะ รู้ละ
นี่เอาไว้หน่อย เดี๋ยวน้องลง
เจ้าลำ
มา เอาไว้ให้น้องกินหน่อย
กล้วยมันน่าจะ
ตำส้มตำนะคะ ไม่มีมะเขือ เลนไม่มีมะเขือเทศ มีแต่น้อยแซ่บน้อยนะเพื่อนๆใส่หลายแซ่บหลายนะ แล้วก็เจ๊บวยก็จะปรุงรสไปเลย ตำ คุเลคุเล ตำไป เอาออกที่มันดังแก๊กๆ เอาเปลือกมันลงไปด้วย
เชื่อว่าต้นมอเรา
นี่เอาไว้หน่อย เดี๋ยวน้องลง
เจ้าลำ
มา เอาไว้ให้น้องกินหน่อย
กล้วยมันน่าจะ
จะได้ออกมาแซ่บๆนวลๆ นี่มะละกอของเรา เท่านี้นะคะ พอไม่ใส่เยอะใส่น้อยๆพอ เข้าไหม นี่ค่ะตำส้มมะละกอยั่วๆเนาะเอ้า
ไม่เปรี้ยวแล้ว พอแล้ว ไม่เปรี้ยวแล้วพอดี
น้ำมะขามด้วย จะใส่น้ำมะขามไปนิดหน่อย น้ำมะขามบ่อยก็จะตำ
เออ เอาแล้ว
ตำพอบุกๆก็พอ
นี่ก็อยู่
ไม่ต้องตำแหลก มาทานส้มตำกันนะคะ เสร็จแล้วเด้อ พี่น้องยายบวยตำส้มตำเสร็จเอ้า แค่นี้ก่อนนะคะมันมาใจคนละนิดคนละหน่อยกว่า จาน
ไม่เดียว
ได้กินกันไปแล้วเราก็เอาไว้กินต่อ แต่มาละ ยายบวยก็จะมาตำส้มตำแล้วนะคะเพื่อนๆมีใส่พริกไปประมาณ พริกกับกระเทียม เผ็ดสอง เปรี้ยวไหม ตำส้มตำนะคะ ไม่มีมะเขือ เลนไม่มีมะเขือเทศ ใช่ไหม นี่ค่ะตำส้มมะละกอยั่วๆเนาะ
แล้วเปรี้ยวแล้ว
เอ้า
พอแล้ว แป๊บเดียวแล้วพอดี
เอานี่ ใส่ไป ใส่ลงไปสองกระบวย สองคาราปี คุเลคุเล ตำไป เอาออกที่มันดังแก๊กๆ ก็จะใส่มะละกอลงไป เอาไว้ให้เจี๊ยบด้วยเดี๋ยวตอนเย็นมาไม่ถึงเย็นหรอก นี่เอาไว้หน่อย เดี๋ยวน้องลง
เปรี้ยวเจ้าลำนะ
มา เอาไว้ให้น้องกิน
กล้วยมาน่าจะด้วย
เม็ดนะคะใส่ลงไป
เล่นเละ
ตำจะลวกหรือเปล่า นี่เผื่อไอ้เจี๊ยบมาได้ตำ มันมาอยู่แล้ว แซ่บแซ่บตัวเนี้ย ตำพอบุกบุกก็พอ
เยอะอยู่
ไม่ต้องตำแหลก มันได้กินกันไปแล้วเราก็เอาไว้กินต่อ แต่มาละ
อยากต้อง อยากที่
ส้มตำแล้วก็เอา น้ำปลาร้าใส่นะคะน้ำปลาแดก น้ำมะขามด้วย จะใส่น้ำมะขามไปนิดหน่อย น้ำมะขาม ตำพอบุกบุกก็พอ
เยอะอยู่
ไม่ต้องตำแหลก ดูนะคะเพื่อนๆ ก็ ใส่ผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ ส้มตำนะคะ ไม่มีมะเขือ เลนไม่มีมะเขือเทศ
แล้วเปรี้ยวแล้วพอดี
น้ำมะขามด้วย จะใส่น้ำมะขามไปนิดหน่อย น้ำมะขาม นะเพื่อนๆ ตำพริกพอบุกๆก็พอ คุเลคุเล ตำไป เอาออกที่มันดังแก๊กๆ
แล้วเปรี้ยวแล้วพอดี
ให้มันมาใจคนละนิดคนละหน่อยกว่า จาน
แม่เดีย แกกันโยเลยยาดนะตัวแม่ แกคาเลตัวนี้โยละสวยละ ตัวแม่
นี่เผื่อไอ้เจี๊ยบมาได้ตำ มันมาอยู่แล้ว แซ่บแซ่บตัวเนี้ย
ไม่เราพอดี
จะได้กลมกล่อมกลมกล่อม
แต่ว่าเธอ ไม่ไอ้สักไม่อยู่บนน้อง
น้ำตาลมะพร้าว แซ่บแซ่บ น้ำมะขามด้วย จะใส่น้ำมะขามไปนิดหน่อย น้ำมะขาม นะเพื่อนๆตำพริกพอปุกๆก็พอปล่อยก็จะตำ
เออ เอาเลย
ส้มตำแล้วก็เอา น้ำปลาร้าใส่นะคะน้ำปลาแดก เท่านี้นะคะ พอไม่ใส่เยอะใส่น้อยๆพอ
ตัวแม่
ไม่เปรี้ยว
ฮะ โยละ
ส้มตำแล้วก็เอา น้ำปลาร้าใส่นะคะน้ำปลาแดก
ตัวแม่
ไม่เปรี้ยว
ฮะ โยละ
โอ้ยก็จะมาตำส้มตำแล้วนะคะเพื่อนๆใส่พริกไปประมาณ พริกกับกระเทียม เผ็ดกลมให้มันมาใจคนละนิดคนละหน่อยกว่า จาน
แม่เดีย
ก็จะใส่มะละกอลงไป เอาไว้ให้เจี๊ยบด้วยเดี๋ยวตอนเย็นมาไม่ถึงเย็น
มันจะเบรได้อยู่แล้วของกันนี่นะ พอมาก็มี
มันมีอะไร
มันขอสองลูก ตามเกมไม่ไปกัน
เอาที่ ใส่ไป ใส่ลงไปสองกระบวย สองสารพี ก็จะใส่มะละกอลงไป เอาไว้ให้เจี๊ยบด้วยเดี๋ยวตอนเย็นมาไม่ถึงเย็น มาทานส้มตำกันนะคะ เสร็จแล้วเด้อ พี่น้องยายบวยตำส้มตำเสร็จเอ้า แค่นี้ก่อนนะคะ ตำพอบุกๆก็พอ
นี่ก็อยู่
ไม่ต้องตำแหลก พริกนะคะใส่ลงไป ตำจะลวกหรือเปล่า ดูนะคะเพื่อนๆ ก็ ใส่ผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ คุเลคุเล ตำไป เอาออกที่มันดังแก๊กๆ เอาเปลือกมันลงไปด้วย
แค่ว่าต้นของเรา
นี่เอาไว้หน่อย เดี๋ยวน้องลง
ยกเจ้าลำนะ
มา เอาไว้ให้น้องกินหน่อย
กล้วยมันน่าจะด้วยนะ มันจะเบ่งได้